นะครับเกตเข้ามาในเกม Melon Playground หรือ Melon Sandbox บ้างเออไปดู คุณจะเห็นกระเป๋าที่มันอยู่ตรงฝั่งขวาซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเราก็สามารถโหลด mod ได้ ว้าว epic ซึ่งผมก็โหลด mod ไอ้นี่มาแล้วนะอันแรกอะ เดี๋ยวผมจะลองโหลด mod ไอ้ปืนนี่ดู โอเคนะผมก็โหลดมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็คั่นโฆษณานี่คือของที่เราจะได้นะครับ ปืนกากๆอันนี้เลยนะครับ ผมโหลดมาเมื่อกี้ไฟนะครับ คือพลุไฟนะมันก็สามารถทำให้ระเบิดตุ้ม ตายได้นะครับมันสามารถทำให้ตัวละครเราตายผมก็จะลองให้ดูนะครับว่ามันจะระเบิดแค่ไหนนะครับ ระเบิดดิเออ โอเคนะมันก็จะระเบิดมันก็จะทำให้เรา ตัวของตัวที่ผมเสกมาในไอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับตายเลยนะโอเคก็จบไปอย่างหนึ่งโอเคพอเราเอาพลุไฟไปแล้วนะครับเราไปก็ต้องไอ้เจ้านี่ผมก็โหลด mod นะครับก็เหลือ เค้กเค้กก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะนอกจากไว้ตกแต่งนะทุกคน ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับและสามารถทำให้มันแตกได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดูนะมันก็สามารถแตกได้นะ มันก็ไว้ตกแต่งแค่นั้นแหละ นั่นก็เป็นเรื่องของเกม Melon Playground หรือ Melon Sandbox เวอร์ชัน ห้าสิบแปดจุดศูนย์นะครับ